สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ PSD Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Love Live School Idol Festival All Star นะฮะ เราจะมาเปิดตู้นี้กัน นะ นี่ตู้นี้นะครับ มีฮานาโยะเราอยู่เป็น ยู อาร์ นะครับ Ultra Rare นะ ต้องได้ เดี๋ยวเราเปิดชิมลางก่อนหนึ่งใบ โอเค ใบแรกแตกฮะ R โอเค เดี๋ยวผมเปิดกาชาฟรีหนึ่งทีก่อน อ่ะ โอเค มา ได้เวลาหวดของจริง เดี๋ยวเราจะหวดทีละสิบใบนะ เรามี เอ่อ เรามีดาวอยู่ หมื่น นิดๆนะครับ เปิดครั้งละห้าร้อย หวังว่าจะไม่ต้องเปิดหมด ไป สิบใบแรกออกมาเป็น เสียงมาแต่ภาพไม่มา โอ้ เอส อาร์ ว่ะ อ่ะอ่ะไม่เป็นไร เราไล่ดูไปแล้วกัน โอ้ย มีอาการกระตุกนิดหน่อยนะฮะ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะมี เอส อาร์ อยู่ห้าใบ โอเค อายุมุ นิโกะ อาร์ เอส อาร์ เราไม่ค่อยสนนะ เราสน ยู อาร์ และ ยู อาร์ ฮานาโยะด้วย โอเค ข้ามข้ามไปฮะ มันจะมีบางโอกาสนะที่แบบเวลาขนนกมันตกลงมาแล้วมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนระดับความหายาก มันมีโอกาสเหมือนกัน ผมก็เลยค่อยค่อยกด โอเค ครั้งที่หนึ่งผ่านไปฮะ ครั้งที่สอง อืม ก็ยังไม่มีเว้ย ยู อาร์ ยังไม่ออก เดี๋ยวรอดูว่าอาจอาจจะมีแบบ โผล่มาแปลกๆ เอส อาร์ สองใบ โอเค ไม่มีอะไร เทนโนจิ ลินะ ลินะ เอ่อ โยฮาเนะ โยชิโกะ โย อายุมุ คุณพี่ไดยะ เอ่อ โยชิโกะ คานัน ริโกะ อายุมุ ยี่สิบใบผ่านไปฮะ ยังไม่ได้ ไป ต่อ สามสิบใบ เฮ้ย ยู อาร์ ยังไม่ออก สามสิบใบแล้วนะ เราค่อยๆไปอย่างนี้แล้วกันฮะ ไม่ต้องรีบ เอส อาร์ หนึ่ง และหนึ่ง และยังคงหนึ่ง เอส อาร์ ใบเดียว โอ้โห โอเค ข้ามข้ามไปนะฮะ คือแบบไล่ดูทีละใบ คือถ้าขนนกมันตกลงมาแล้วไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนก็ ก็คือไม่ได้อะไรดีกว่านี้ละ โอเค สามสิบใบผ่านไปฮะ ยังไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราควร เราควรจะหยุดพักนิดนึงแล้วล่ะ ผมต้องเปิดทั้งหมด คืออย่าง อย่างเลวร้ายเนี่ยคือ สองร้อยห้าสิบ ใบ นะครับ สองร้อยห้าสิบ ใบแล้วก็ได้ฮานาโยะใบคือแลกเอา นะ แต่เราอย่าไปถึงจุดนั้นเลย โอเค ต่อ สามสิบแล้วนะฮะ เฮ้ย สี่สิบแล้วนะ เอส อาร์ สามใบ เมื่อกี้อุมินะครับ แล้วก็ไดยะ ลินะ อุมิ มิยาชิตะ ไอ ไอซัง ไดยะ มากิ ริโกะ โอเค อันนี้เป็นใบอีเวนต์นะครับ คานาตะ เป็นใบเพิ่ม rate แต่เป็น เอส อาร์ เราไม่ได้อยากได้ เอส อาร์ เราอยากได้ ยู อาร์ ไป ไปต่อ ห้าสิบใบ โอเค มี ยู อาร์ ถ้าถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่ามี ยู อาร์ แน่ๆนะครับ อยู่ที่ว่ามีกี่ใบและเป็นใครแค่นั้นเอง โอเค ยู อาร์ อยู่ใบที่สี่ แล้วก็แค่นั้นนะ ได้ไหมวะ ใบต่อไปคือ ยู อาร์ นะฮะ
アザラシかわいいよ。連れて帰っちゃダメかな。ダメ？だったらもうちょっとだけ一緒に遊びたい。
โอ้ ไม่ใช่ โอ้โห โฮโนกะ ริโกะ น้องนก โฮโนกะ รูบี้ มากิ อายุมุ โอ้โห ไม่ได้ ยังไม่ได้ โอ้โห น้องข้าว น้องจะมาไหมลูก มาหน่อยเหอะ โอเค มี ยู อาร์ นะครับ ยู อาร์ หนึ่ง โอ้โห ยู อาร์ อยู่ใบที่หกนู่นน่ะ โอเค มาลิ คานัน เอ่อ โอเค ผมข้ามเลยแล้วกัน หมายถึงว่ากดข้ามๆไปเนี่ย ยู อาร์
たこ焼き熱い。でも美味しい。
ไม่ใช่ คัน โอ้ย เป็นใบอีเวนต์ แต่ แต่ไม่ใช่ยู ไม่ใช่ฮันนายโยะ ไม่ใช่น้องข้าว โอ้ คาริน โอเค คานาตะ เนี่ยคือเป็น เป็น ยู อาร์ ใช่ แต่ว่าเป็นใบอีเวนต์ด้วย แต่ไม่ใช่ใบที่เราจะเอา โอ้ย กี่ใบแล้ววะเนี่ยไม่ไม่นับแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหถ้าขึ้นแบบนี้เราข้ามเลยได้ไหมข้ามข้ามนะไม่ไม่เอาละ เกลือ เกลือทั้งหมด ถ้าได้ ยู อาร์ แล้วค่อยลุ้นแล้วกัน โอ้โหแม่งไม่มีเลย โอ้โห เกลือแบบ ที่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะมันมันเกลือแบบโคตรๆเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยเนี่ยมันจะมีแหกเลท ยู อาร์ มาเนี่ยแต่ แต่มันไม่ใช่ใบที่เราจะเอาไง อือหือ โอ้ย มาเหอะขอร้อง น้องข้าวมาเถอะ โอเค ยู อาร์ อ่ะแบบเนี้ยค่อยมาลุ้นกัน อ่ะ ยู อาร์ อยู่ใบที่ห้า ใบเดียวด้วย
優しくとろけるふわふわ食感。
เฮ้ย
雲の上にいるみたいな気分。
อันอันนี้อันนี้ฮานาโยะ ไอ้ ได้แล้ว โอ้ย โอเคครับ ได้แล้วนะฮะ ยู อาร์ ฮานาโยะ กี่ใบไม่รู้ โอ้โห โอเคข้ามเลย ได้สิ่งที่ต้องการแล้วฮะ โอ้โห นี่ ยู อาร์ ฮานาโยะได้แล้วฮะ ได้มาก็อัพเลยฮะ ยู อาร์ ฮานาโยะ ฮานาโยะนี่ โอเค level up ไป เอ่อ ผมว่าเรายังไม่จำเป็นต้องปลด limit โอเค มาปลดล็อก ได้ชุดใหม่นะฮะ ชุดใหม่สวยงามมากๆ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลย ผมว่าชุดเนี้ยสวย อือหือ โคตรสวย
もっともっと頑張るね。
โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดน้องกันนะครับ แม่งมีไฟล์ต้องโหลด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค เสร็จละ โอ้โห มาเปลี่ยนชุดครับ อื้อหือ สวย ฟรุ้งฟริ้งมาก เดี๋ยวเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนฉากหลังให้เข้ากับ เข้ากับชุดนะฮะ อืม เดี๋ยวหาฉากหลังสวยๆก่อน คือชุดแบบนี้ในฉากหลังมันควรจะแบบมีความแบบ กลางคืน มีความกลางคืนนิดนึง อาจจะต้องอันนี้ อ่า นี่แหละ โอเค เรียบร้อย นะครับ เราได้สิ่งที่เราต้องการละนะครับ เอาแค่พด เอาแค่ ระดับหนึ่งเนี่ยแหละ เดี๋ยวค่อย ไปอัพกันทีหลัง นะ โอ้โห สวย น่ารักมาก โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชม นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ